โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพี่นาย Roblox map Anime Vanguard ครับหลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้ลงไปนะครับผมก็ได้มานั่งฟาร์มเพชรนะครับ จนได้ 14,000 เพชรนะครับ แล้วก็ได้เล่นด่าน Nightmare ไปนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะฮะ <laughs> นิดหน่อยจริงๆไปก็เล่นจบทุกด่านนะบอกเลยว่าด่านสุดท้ายเนี่ยเล่นค่อนข้างหลายตาเพราะว่า มันยากอะนะครับ แต่ก็มีนารูโตะคอยช่วยอยู่นะครับ ก็เลยง่ายนิดหน่อยนะครับง่ายคือนิดเดียวนะ อ่ะก็เดี๋ยวจะมาสุ่มนะครับ ว่าผมจะได้ตัวอะไรดีๆไหมจะได้ตัว secret ไหมนะครับอ่ะก็ต้องไปดูเลยนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเปิด auto ขายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค มาสุ่มเลยแล้วกันนะฮะโอเค ไป500ตัวแรกนะ เอ้ย10ตัวแรก <laughs> นะเปิดมาก็เกลือนะครับ เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะ บอกเลยว่ามัน เกลือจะจัดเว้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ผมเปิดขายไป <laughs> เอาไป10ตัวอีกรอบ คลิปนี้มาสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามาแค่สุ่มตัวเฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็มาลุ้นกันไปนะว่าจะได้ตัวอะไรดีๆไหม โอเค ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับไม่รู้มันจะเกลืออะไรงั้นหนานักหนา โอ้ยเกลือเหมือนเดิมนะฮะ อีกไม่กี่ร้อยตัวก็จะการันตี mythic สุดยอดไปสุ่มไปสุ่มไป โอ้โห เกลือฮะ อุ้ย จะรีตู้แล้วนี่หว่า ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก โอ้โห โอ้โห เกลือจัดชาติ โอ้โห ไม่อย่างเกลือ เฮ้ย ต้องได้แล้วเปล่าวะ รอบเนี้ย <laughs> ได้กรมา แต่มันก็ไม่จำเป็นเพราะว่าผมเปิดขายไปเรียบร้อยแล้ว เอ้ย ตู้จะรีแล้วนี่หว่านะฮะ เอ้ย เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีที่บูชโชคไหม ผมน่าจะไม่มีนะ มันน่าจะต้องซื้ออย่างเดียวหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ ใครรู้ก็บอกกันได้นะว่ามันหายังไงนะ อ่ะ เรียบร้อยฮะ วิฮะ เว้ย คุณดู ว่ามันเอาตู้เดิมกลับมาเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ตู้ซ้ำปะเนี่ยไอ้ไม่ใช่แล้วเกม เอาเว้ย ก็นึกว่าจะมีตัวอะไรมาใหม่ๆมา เอาเฮ้ย โอ้ยเนาะ มาสุ่มต่อสุ่มต่อ เฮ้ยเกมบั๊กปะเนี่ยทำไมมันเป็นตู้เดิมอะ ตู้เดิมไม่มีเปลี่ยนเลยเฮ้ย โหแปลกจริงๆฮะ เออรีตู้ก็เกลือเหมือนเดิมโอ้โห จะรีแบบไหนมันก็เกลือเหมือนเดิมตลอด สุดยอดไหมล่ะ โอ้ การันตีแน่เลยว่ะ เป็นไปตามคาดเกลือเหมือนเดิม โอ้ย เฮ้ย ดีอยู่แต่ผมขายไปแล้วอะ <laughs> โอ้ย โอ้ยเนาะ <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นวะนะคนดู เว้ยเกมบั๊กเลยอะ แล้วทำไมมันอยู่ๆมันเด้งซ้อนกันอย่างนั้นนะ What the fuck อุ้ย การันตีเหรอ แป๊บนึงนะ อ๋อคนดู แล้วตะกี้ผมจะดีใจทำไมวะมันการันตีนี่หว่าคนดูอ่ะมา แป๊บนึงนะขอรับ quest ก่อน อุ้ยได้ emote ใหม่วะ เอ้ยแป๊บนึงนะคนดูขอดู emote ก่อน อยู่ไหนวะ อ๋อไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ อ๋อนี่นี่ว่ะ emote กดตรงไหนวะ ไม่ใช่นี้ อันไหนวะอ๋ออันล่างอันล่าง เอ้ยไม่ได้จะขี่ โอ้โหท่าเต้นเป็นงี้ฮะคนดูโอเคโอเคโอเค มาคนดูซึ่งผมการันตีนะครับการันตีปกติมันจะได้แต่ตัวกลางใช่ปะคือผมจำไม่ได้นะ อ่ะมาดูนะอุ้ยแต่ค่อนข้างสวยนะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันต้องใช้ของอีโวอะไรบ้างนะ มา โอ้ย น่าจะหาไม่ยากมั้ง ไอชิ้นแรกต้องหาจากด่านที่3ครับ story ที่3ครับ โอเคก็อ่ะพอรู้อยู่นะ มาสุ่มกันต่อครับ มาเกลือกันต่อ โอ้ย อยากได้นารูโตะอีกตัว เพราะว่าจะเอานารูโตะไปอัพดาวเพิ่มนะฮะ แต่ถ้าได้โอบิโตะก็ดีเหมือนกันนะครับ ได้ไม่ได้ตัวซ้ำอ่ะนะ โอ้โหฟ้าล้วนฮะคนดู เวอร์ไป โห อะไรมันจะขนาดนั้นวะ แล้วดูดิ เกลืออีกแล้วอ่ะ เอ้ย ผมว่าเพชรผมหมดก่อนเนี่ยกว่าจะได้อีกตัว นะ หมดคอน เฮ้ย ไม่มีหวังกับเขามั่งเลยวะตัว secret เนี่ย อย่าไปคิดมากฮะ ปกติมันก็ออกยากอยู่แล้วฮะ ไอตัว secret เนี่ย เอ้ย อือหือ เกลือเอ้ย ผมอัดกี่นาทีไปแล้ววะ โอ้โห8 นาทีบอกคลิปสั้น <laughs> เอ้ย ไม่สั้นละมั้งคลิปอะ เราวนอยู่แต่กับการเกลือ นะ มันจะเกลืออะไรนักหนาวะ ดวงผมหมดไปกับอะไรมาวะ อยากรู้จริงๆ โอ้โหย โอ้โหเกลือจริงๆ คลิปเนี้ยวนอยู่แต่กับเกลือ อิทาจิเปิดมา อ้าวเป็นยังไง ก็เหมือนเดิมฮะ โอ้โหย เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยฮะ โอ้ย เดี๋ยวเผื่อเพชรเหลือ โอ้โห จะหมดละ ให้หมดไปเลย เออ หมดไปเลยให้ลูกพี่ <laughs> สุดยอดจัด เอ้ย ขอเถอะตัว secret อะ โอ้ยเดี๋ยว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 ลูกพี่ไม่เอาไม่เติมไม่ลูกพี่ไม่เอาไม่เอาผมไม่เติมครับ <laughs> อิทาจิแตก โอ้ย legend แตกสองเลยว่ะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดวงผมตอนนี้ อ๋อลืมไปมันการันตี <laughs> เอ้ย ลืมดู เฮ้ย หมดก่อนเนี่ย กว่าจะได้นะหมดก่อนฮะหรือบางทีแล้วตัว secret อ่ะอาจจะโผล่มาใน roll สุดท้ายของเรา ใช่เปล่า ไปรอดูนะครับโผล่มาแน่ roll สุดท้าย โผล่มาเถอะโผล่มาให้เห็นหน้าเถอะ โอ้โห เอ้ย มันก็ออกยากจริงๆนะครับ ออกยาก ออกยังไงอะออกยากสมกับชื่อมันเลยครับ Secret เอ้ยตะกี้ผมได้ตัวอะไรแบบทองทองอะ น่าจะเป็น buff ประจำตัว ไม่ใช่ buff ประจำตัวดิ buff ที่ buff สำหรับตัวเงิน อ๋อ นั่นไง มันอันนั้น buff เงินนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับตัวเงินเท่านั้น มั้งนะ คือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้มากนะ เพราะว่าเพิ่งเล่นนะฮะ แบบก็เพิ่งเปิดมา แต่ทำไมมันไม่ได้ตัวดีๆสักทีวะ เฮ้ย เรียบร้อยฮะ เพชรหมด โอ้ยไม่พอ เดี๋ยวขอรับก่อน มาคนดู อันนี้รอบสุดท้ายของผมละ ไม่ได้คือจบ ขอเถอะ ขอเถอะ โอ้ย โอ้พอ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  เอ้ย คนดูก็เรียบร้อยครับ เพชรหมดเรียบร้อยนะครับ ก็คือผมไม่ได้ตัวอะไรเลยนะครับ ได้แค่ mythic ครับ ซึ่ง mythic ที่ได้มาเนี่ยก็การันตีนะครับ ไม่ได้สุ่มได้นะ มันการันตีมา บอกเลยว่าโคตรโชคร้ายเลยฮะ โอ้ยเนาะ เรื่องผมนี่มันทำมากับอะไรเนี่ย เอาโอเคคนดูก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้ผมจะทิ้งลิงก์แมปไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย